อืม ดีอ่ะ
มันจะมีความเปรี้ยวของมะนาวอยู่
คือหน้าตาคนได้กินมีความสุขมากค่ะ
มามามา อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมากิน
YAKINIKU like
ซึ่งเป็นร้านเนื้อย่างร้านดังนะคะ จากญี่ปุ่นที่เพิ่งมาเปิดที่เซ็นทรัลลาดพร้าว น่าจะไม่เพิ่งหรอกแต่เราอ่ะเพิ่งมากิน เดี๋ยวไปเจอกันในร้านนะคะ
สามถุงนะคะ
ค่ะ
น้องเอาเนื้อก่อน
เฮ้ยแต่มันเท่ากันนะ
ใช่น้องเอาเนื้อก่อนแล้วก็เดี๋ยวน้องค่อยไปแอดเนื้อ
เราได้บิลพร้อม คิว อาร์ code ทีนี้เลือก
ไหน เนื้อ
เดียวร้อยกรัมเหรอ
ใช่
แล้วก็ข้าวกี่กรัม
สองร้อยกรัม แล้วก็
อ่า กิมจิ เป็นกิมจิใช่ไหม
ข้างล่างเป็นกิมจิใช่
ใส่ในรถเข็นหนึ่ง
แล้ว
อันนี้นะคะจะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่เราได้ทำการสั่งไปในที่สแกน คิว อาร์ code เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนเมนูมากันเลยค่ะ
เราให้น้ำแข็งมา
ดูอุปกรณ์ในการกิน ช้อน
ใช่
ตะเกียบ ใช่ ทุกคน
พี่ของพี่ปุ๊กด้วยจังวะ
สองร้อยกรัม
เอฟเฟกต์ไฟต้องมา
อุ้ย burn burn
กินนี้ได้แล้ว
วางจ้า อร่อย โหทุกคน
ก็อร่อย อืม
อืม ดีอ่ะ เครื่องเคียงคือกิมจิ ฟิน
มีความสุข
ฟินแล้ววันนี้ ทางนี้ก็ไม่แพ้กันนะคะ
พนักงานบอกว่าการกินนะคะก็คือต้องใช้มะนาวบีบเข้าไปมันจะอร่อยมาก ตอนนี้ลิ้นวัวก็สุกแล้วนะ ก็เอาขึ้นมาพัก แล้วก็จะบีบมะนาวลงไป แล้วก็กิน ลิ้นวัว อร่อยมากทุกคน เนื้อนุ่มมาก แล้วก็ มันจะมีความเปรี้ยวของมะนาวอยู่ ต้องมากินนะ
คือหน้าตาคนได้กินมีความสุขมากค่ะ มามามาเดี๋ยวจะกินชิ้นนี้ให้ดูนะคะ ดีมาก คนดูชิ้นนี้
อืม
เนื้อดีมากค่ะ นุ่มมาก คือกินแล้วคือตายไปเลยอ่ะในราคานี้ถือว่าคุ้มมากค่ะ
อุ้ย อุ้ยทำไม ไม่ชินสักที ข้อดีคือเตามันสุกไวมากทุกคน คือแบบตอนเนี้ยย่างกินไม่ทันแล้วนะ คือปกติไปกินหมูกระทะกับเพื่อนเราจะต้องแบบว่ารอเนื้อรอแบบรอสุก อันนี้คือไม่ต้องค่ะ มันดี ทุกคนจะบอกเป็นรอบที่สิบว่าแบบควรมาจริงๆ อันนี้คือกลุ่มน้องๆที่ไม่ได้ไปต่อนะคะ คือแบบสงสารเขานะคะ แบบว่ามันร้อนเร็วอะไม่ทันจริงๆ <laughs> เสียดายมาก ว่าเดี๋ยวเราจะมาเช็คนะคะว่าผมเราเหม็นไหม ดมเลยแล้วกันนะ เพิ่งสระมาเมื่อเช้าเลยนะเนี่ย ไม่เหม็นเลยทุกคน
เหรอ
จริง ทุกคนมันดี confirm เพราะว่านี่เพราะว่าอะไร มันมีช่องดูดควันเล็กๆอยู่ตรงนั้น มีรูตามขอบเตานะคะ รับรองว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์เนี่ยไม่หลุดรอดขึ้นมาแน่นอน ที่สำคัญย่างคือไม่มีควันเลยนะ
จริง แล้วเนื้อก็แบบได้สีสวยมาก
โอ้นี่ไง กินไม่ทัน
โดยความที่ย่างเลย
โอ้ยฉ่ำมาก รอบนี้เป็นรอบแรกเรายังกะปริมาณไม่ถูกนะคะ คือสำหรับผู้หญิงนะคะ ที่กินไม่เยอะมาก ให้เลือกที่ร้อยกรัมนะคะ นี่คือสองร้อยกรัมก็คือเหลือถ้าเซ็ตสองห้าเก้าเนี่ย น่าจะเพียงพอสำหรับผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ อาจจะ add item เสริมแบบเล็กๆน้อยๆ แต่จะบอกว่าสองห้าเก้าก็คืออิ่มคุ้ม แล้วก็จบแล้วแหละ ตอนนี้ก็คือร้านแบบโล่งแล้วนะคะ ที่เรามาตอนแบบช่วงแบบคนยังเยอะ เรารอคิวเกือบสองชั่วโมงอ่ะ อิ่มมากแล้วตอนนี้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับ ความหิวแบบไม่ควบคุมสติของเราด้วย
ชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรกันนะ
คือนั่งกินเป็นชั่วโมงแล้วยังยังอ่านชื่อร้านไม่ถูกเลยตอนนี้